ก็มาทำฟันที่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะก็รู้สึกประทับใจนะคะ คุณหมอน่ารักมากชอบที่นี่มากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนาขวัญศรีทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อข้าวค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ก็มาทำฟันที่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ก่อนโควิดมาจ้ะค่ะ ก็มีฟันยื่นค่ะ แล้วก็ฟันเกด้วยค่ะ เป็นทางผ่านกลับบ้านนะคะ แล้วก็ผ่านขับรถผ่านนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีคลินิกนี้ชื่อ The Dent Clinic อะค่ะ แล้วก็เห็นว่าเขามีโปรโมชั่นจัดฟันอยู่เอ็กซเรย์ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยพาเข้ามา walk in เข้ามาเลยค่ะ รู้สึกประทับใจนะคะ คุณหมอน่ารักมากเลย แล้วก็เป็นกันเองกับคนไข้มากๆเลยค่ะ ไม่ถือตัวไม่เหมือนหมอท่านอื่นนะคะ เวลาหนูลืมนัดหนูก็จะโทรมาพี่เขาก็จะพูดเสียงดี พูดอ่อนน้อมอ่อนหวานมาก แล้วก็บอกตลอดเลยว่า วันนี้มีนัดหรือเปล่า หรือพรุ่งนี้มีนัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประทับใจทุกๆอย่างเลยเครื่องมือเครื่องมือ หรือว่าเทคนิคทางการแพทย์ต่างๆ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงพี่ๆ แล้วก็คุณหมอนะคะว่าอยากให้ทุกคนนะคะน่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานแบบนี้ใส่ใจคนไข้แบบนี้ตลอดไปค่ะ ชอบที่นี่มากค่ะ